นี่คือหลักฐานว่ามีคนมาโจมตีช่องเรา อืมมีโจมตีช่องแบบไม่มีความฉลาดเฉลียวฉลาดติดตาม
สวัสดีพวกโง่ไอ้สัตว์เย็ดแม่มึงเจ๋งไอ้เหี้ย
ด่าคนอื่นละไม่ไม่สนใจเลย
มึงหล่อมากอะ
คลิกดูช่างดีกว่า แต่ช่องนี้ไม่มีลิมิตคล้ายๆอะไร
หมองหมาปัญญาหดใจคดเคี้ยวเกียดเลี้ยวรถสันดานจันไรสันดอนอัปรีชีวีอัปภาคราเจ้าผิดหวังนรกยังระอายสวรรค์ยังระอาโลกาถ้าผักใสไร้สิ่งเหลียวแลหมายังไม่เหลียวมองแบคทีเรียไม่ชายตาเหมือนหมาเน่าที่เน่าเกินกว่าเชื้อโรคจะอยู่ได้ต้องอาศัย
ช่องที่เคยโจมตี เราไปดูดี ไม่รอแล้ว
อีดอกทองโอ้ไอ้เหี้ย
ใต้พระสุธาไม่ให้ใครพบ
ไอ้สัตว์อีดอกทอง
โอ้โห
แพ้ใคร
ชัดเจน สืบทอดตระกูลช่องโจมตีคุณเพชรเจโอกับแคทเทลเว้ยเฮีย โอ้โหแม่งบินลูกโป่งเป็นเขมรเนี่ยไอ้เฮีย อืมด่าแบบไม่คิดเลย ด่าแบบไม่คิดเลย ช่องรุ่นพี่แคนดี้แค้นอย่างนี้ต้องชำระโปรดมาช่วยเราด้วยมีคนมาโจมตีช่องเรา รู้ไหมว่าช่องเนี้ยเราจะขอแนะนำเป็นอย่างสูงว่าช่องเนี้ยเขาดีมากเขาไม่เคยทำอะไรที่ผิดๆเลยเขาสุจริตและเขาอะทำให้เราดังเขากดติดตามเราแล้วเราก็ควรกดติดตามเขาเขาช่องดีมากโปรดช่วยเราด้วย หากเราไม่มีเขาเราคงไม่ดังและเราก็ไม่คงไม่ทำคลิปวิดีโอแบบนี้หรอก